มื้อนี้ฉันดีใจบักคักเลยค่ะพี่น้องจ๋า เป็นหยังฮู้บ่ ฉันได้ปลาซิวมาค่ะ มื้อนี้ฉันจะหมกปลาซิวกินค่ะ หมกใส่ใบตองค่ะพี่น้องจ๋า เตรียมอุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยเลย ดูสิ หมู่อยู่โรงงานเพิ่นให้ปลาซิวมาค่ะพี่น้องจ๋า ให้พ่อบ้านมา งามงาม ฉันเห็นแล้วฉันสะออนค่ะ ฉันอยากหมกทันทีทันใดเลยค่ะ คลิปนี้ฉันจะหมกตอนกลางคืนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วมันก็อยากกินเนาะพี่น้องจ๋า โตกำลังใสใสเป็นตากินคักเด้อ เบิ่งติล่ะ การเฮ็ดกับข้าวก็บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องจ๋า แล้วแต่ผู้ใดมัก ผู้ใดมักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ตอนนี้ฉันก็ทำการคลุกเครื่องคลุกหยังให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า ตำเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาคลุกใส่ปลา น้ำปลา ผงชูรส อิหยังหลายๆอย่างเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนำเด้อ น้ำปลาก็ต้องใส่ อุ๊ย เบิ่งอีกะปูน้อย กะปูน้อยมีอยู่สองตัวนะ เพื่อนๆจ๋า ฉันจะหมกปูนำ เบิ่งปูน ขี้ดื้อ ขี้ดื้อตัวนี้ก็ได้ ปลาซิวตัวบักงามเลยค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ใส่ผัก นี่เบิ่งปู ผักหลายหลาย ฉันอยากกิน ใส่ผักอีตู ใส่ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ โอ้ย พูน โตนี่มันคือบ่ดื้อคักแท้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อีกะปูตัวนี้ ฉันก็คนไปคนมา คนให้มันเข้ากันหลายรอบเด้อ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากใส่เครื่องแล้ว ฉันก็จะมาห่อค่ะ อันนี้ก็คือแบบบ่ค่อยถนัดปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ห่างหายจากวงการห่อมาโดนแล้วค่ะ ฉันห่อหมกแรก <laughs> ฉันอยากหัวเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มันก็บ่งามปานใดแล้ว ห่างหายมาตั้งโดนแล้ว ตั้งหลายปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่แม่ใหญ่เพิ่นสอนมาเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ส่ำเรียนรู้ใหม่เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านน่ะมันสิใช้ไอ้แนวขัดน่ะสิเป็นตอก แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีพี่น้อง ฉันก็ได้ไม้จิ้มฟัน มันแข็งแข็งมันก็สิหนีบยากแหน่จักหน่อย <laughs> หมกแรกผ่านไปก็คือ ก็พอไปวัดไปวาได้ซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง มันก็บ่งามปานใด แต่ว่ามันก็พอได้หมกเด้อค่ะ ได้หลายหมกอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ฉันก็เริ่มห่อที่สามแล้ว ก็เริ่มโอเค ก็เริ่มกำลังเข้าแล้ว กำลังสิจับต้นชนปลายได้ว่าห่อจั่งใดจั่งสิงาม หลังจากที่ห่อหมกแรกอะบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าหมกต่อต่อไปก็เริ่มแล้ว เห็นไหม เห็นไหม งามแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มันบ่ธรรมดาเลยเด้อห่อหมกนะ ที่จริงแล้วฉันจะหมกหม้อนั่นแหละ แต่ว่าฉันก็อยากเห็นแบบเฮ็ดแบบใบตองอะนะ อยู่ข้างบ้านฉันมีต้นกล้วยอยู่ต้นหนึ่ง ฉันก็เลยลอง มันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งของฉันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ฉันเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่ยายสอนมา แต่ว่าตอนนี้อายุก็สี่สิบปีกว่าแล้วก็ยังบ่ได้เคยลองเลย แล้วก็หลังจากห่อแล้วแล้ว ตั้งเตาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็หมกค่ะ ฉันนึ่งเอาเด้อ นึ่งใส่แบบซึ้งเลยแหละ ได้หลายห่ออยู่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าสิได้จักห่อ กำลังไฟร้อนๆ ตั้งไฟเดือดแล้วก็ฉันก็ปิดฝา ปิดฝา รอให้ห่อหมกมันสุก มันสุดยอดมากเลย สุกแล้วค่ะ มาเบิ่ง โอ้โห ได้หลายห่ออยู่เด้พี่น้อง ห่อบางห่อก็งามอยู่เด้ แต่ว่าห่อที่สุดท้ายน่ะสิงามกว่าหมู่ ห่อแรกๆก็สิบ่งามปานใด หลังจากนั้นฉันก็จะตักซิมเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาห่อน้อยๆก่อน ห่อใหญ่เอาไว้กินยามใหม่ก่อน อันนี้สิกินได้ทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหมู่ที่เอาหมกปลาซิวมาให้ฉันในวันนี้ ฉันบ่ได้กินโดนแล้ว ฉันเห็นแล้วฉันก็อยาก เปิดออกมาก็หอมห่วยห่วยเลย หอมหยังฮู้บ่ หอมใบไอ้ผักอีตู่ หอมผัก พู้น หอมหอมอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะควันทวนๆเลย เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็สิไปกินกันเด้อค่ะ หืม หอม ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปยายนางเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ